เมื่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลายท่านก็คงจะเห็นข่าวนะครับ มีคนคนหนึ่งนะครับ เขาค้นพบธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาทแบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งเป็นแบงค์ร้อยที่วงการเรียกว่าแบงค์ร้อยพระพันปีนะครับผม ถ้าดูตามรูปนี้เนี่ยนะครับ หลายคนที่นะครับไม่ได้อยู่ในวงการก็คงจะคิดว่าแบงค์นี้อาจจะมีราคานะครับ หรืออาจจะมีราคาที่สูงจริงๆแล้วแบงค์นี้นะครับในวงการเล่นหากันอย่างไรเข้ามาติดตามรับชมรับฟังได้ครับ นี่คือแบงค์ร้อยแนวตั้งนะครับ มีเพียงรุ่นเดียวนะครับ เป็นแบงค์ร้อยแนวตั้งนะครับ เป็นแบงค์ร้อยของพระพันปีนะครับผมทำขึ้นเพื่ออะไรเพื่อนะครับ เนื่องในโอกาสที่พระพันปีนะครับ มีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ประกาศใช้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ลายน้ำของลายน้ำนะครับ ก็เป็นลายน้ำของพระพันปีนะครับ นั่นแหละก็นะครับ แบงค์นี้นะครับมีการผลิตต้องบอกว่านะครับ ก็หลักล้านฉบับนะครับ ก็คือ เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฉบับนะครับผม ราคาเล่นหากันในวงการนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือราคาในสภาพที่เป็นแบงค์สวยๆ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ แบงค์สวยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะต่างจากแบงค์ที่นะครับมีการเจอตามที่เป็นข่าวนะครับ แบงค์ที่อยู่ในข่าวที่มีการพบเจอโดยนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ค้นพบแบงค์นี้ในบ้านนะครับ เป็นสภาพเก่านะครับ แล้วก็มีรอยพับรอยงอนะครับ แน่นอนว่าแบงค์นี้นะครับ ถ้าถ้าเอาออกไปขายหรือเอาไป ขายหรือว่าเอาไปอะไรแลกเงินนะครับ ก็คงที่จะนะครับไม่มีใครรับแลกหรือไม่มีใครที่จะนะครับซื้อแน่นอนนะครับผมก็อาจจะขายได้สำหรับคนที่ไม่รู้ราคานะครับผมอ่าแบงค์นี้นะครับเขาก็มีการเล่นกันนะครับในรูปแบบของนะครับแบงค์ที่มีราคาที่ที่ที่แพงอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นแบงค์ตัวอย่างนะครับอ่าแบงค์ตัวอย่างนะครับ ก็จะมีนะครับอ่าด้านหน้าก็จะมีคำว่าตัวอย่างนะครับ ตัวหนังสือสีแดงๆอ่าตัวหนาพอสมควรใหญ่ๆนะครับ อยู่ที่บนหน้าปกแบงค์นะครับผม แล้วก็มีหมายเลขนะครับ เป็นหมายเลขศูนย์ทั้งหมด ดูง่ายมากครับแบงค์ตัวอย่างนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะมีหมายเลขกำกับนะครับสี่หลักนะครับผมสี่หลักนะครับผมเท่านั้นเองคล้ายๆกับบาร์โค้ดนะครับสี่หลักแบงค์ตัวอย่างจะมีลักษณะคล้ายๆกันหมดนะครับผมและก็แบงค์ตัวอย่างเชื่อว่าน่าจะมีนะครับประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น ฉบับนะ หนึ่งหมื่น ฉบับนะครับผมและก็ราคาเล่นหากันในวงการนะครับ ต้องบอกว่าแพงอยู่เหมือนกันนะครับแบงค์ตัวอย่างนะอันนี้คือเฉพาะแบงค์ตัวอย่างนะเล่นกันประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับก็ประมาณนี้ใครฟังคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับว่าแบงค์นี้นะครับมีนะครับราคาเล่นหากันเท่าไหร่แต่ว่าผมก็แจ้งในคลิปหมดแล้วนะครับอ่ะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ